ได้ยินเสียงปืนเลยครับได้ยินเสียงมันปังปังแล้วก็ปัง
ก็แม่ได้เรียกลูกชายคนเล็ก มาตำหนิเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเรื่องความประพฤติ การวางตัวคล้ายๆกับ ตุ้งติ้งคล้ายๆกระเทย คนที่ก่อเหตุในครั้งนี้ก็คือน่าจะเป็นน้องชายเขา
ย้อนคดีดัง3พ่อแม่ลูกถูกยิงเสียชีวิตในบ้านจังหวัดปทุมธานีค่ะที่น่าเศร้าใจคือผู้ต้องสงสัยที่คิดว่าเป็นคนลงมือทำคือลูกชายที่เสียชีวิตแล้ว เวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 9 มีนาคม 2557 ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ได้รับแจ้งเหตุมีการยิงกันภายในบ้านมีผู้เสียชีวิต 3 รายเป็นชาย 2 หญิง 1 เหตุเกิดขึ้นที่ชั้น 2 ในห้องนอนสภาพศพทั้ง 3 ถูกยิงที่ศีรษะไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ชายที่นอนบนเตียงคือนายพานุวัฒน์เขาเป็นหัวหน้าหน่วยต้นน้ำจังหวัดน่าน ส่วนผู้หญิงคือนางเยาวลักษณ์ ทั้งสองเป็นพ่อและแม่ของเด็กหนุ่มที่นอนอยู่ด้านล่างอายุ 16 ปีเป็นลูกชายคนเล็ก ตำรวจพบปืนกล็อก 1 กระบอกตำแหน่งวางใกล้มือขวาของลูกชายคนเล็กภายในแม็กมีลูกกระสุนปืนถูกยิงออกไป 3 นัด ขณะตรวจสอบที่เกิดเหตุนายอัควัฒน์ลูกชายคนโตอายุ 19 ปีได้ให้การกับตำรวจด้วยท่าทีนิ่งเฉยว่าเมื่อคืนเขาได้ยินเสียงปืน 3 นัดแต่ไม่คิดว่าจะดังมาจากห้องนอนของพ่อแม่และน้อง
ตอนตี 3ผมหลับอยู่แล้วพอได้ยินเสียงผมก็ตื่นได้ยินเสียงปืนเลยครับได้ยินเสียงมันปังปังแล้วก็ปังสามทีผมก็ขึ้นไปดูข้างบน
อืม
ก็คือไปเคาะประตูแล้วคือไม่มีใครตอบอะไรผมก็คิดว่าเขายังหลับอยู่
คนที่ตายนี่เป็นพ่อกับแม่แล้วก็น้องคนเล็ก
ใช่น้องคนเล็ก
อ๋อเราเป็นลูกคนโต
ใช่
คำให้การของลูกชายคนโตทำให้ตำรวจตีกรอบเหตุฆาตกรรมนี้ว่าน่าจะเกิดจากคนในบ้าน
ชั้นล่างก็จะเจอตัวน้องฟุกซึ่งอยู่ข้างล่างที่เกิดเหตุเป็นบ้าน2ชั้นมีประตูทางเข้าห้องนอนเนี่ย2ห้องห้องหนึ่งเข้าจากทางห้องน้ำด้านข้าง เข้าได้2ทางเข้าไปก็ปรากฏว่าประตูห้องน้ำมีการล็อกในส่วนประตูใหญ่ก็มีการล็อกใน ในเมื่อล็อกในธรรมชาติของเราเนี่ยก็จะต้องเชื่อว่าคนร้ายเนี่ย ซึ่งจะต้องเป็นคนซึ่งอยู่ภายในห้องนั้นประกอบกับพบเห็นอาวุธปืนซึ่งอยู่ข้างๆกับน้องของ ลูกชายคนเล็ก และประกอบกับคนที่ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกให้ข้อมูลครั้งแรกก็คือน้องฟุกนี้ให้การยืนยันว่าคนที่ก่อเหตุในครั้งนี้ก็คือน่าจะเป็นน้องชายเขา
นายอัควัฒน์ยังเล่าอีกว่าพอรุ่งเช้าเขาเข้าไปเคาะประตูห้องพ่อกับแม่แต่ไม่มีเสียงตอบรับจึงไปเรียนตามปกติแต่เขาก็เริ่มเอะใจว่าติดต่อใครในบ้านไม่ได้เลยจึงไปตามป้าให้มาดูที่บ้านแต่ปรากฏว่าห้องนอนล็อก ลูกชายคนโตให้การกับตำรวจเขาสันนิษฐานว่าน้องชายอาจจะทำไปเพราะเครียดที่ถูกแม่ตำหนิ
วันก่อนเกิดเหตุ1วันคืนก่อนที่จะเสียชีวิตก็แม่ได้เรียกลูกชายคนเล็ก มาตำหนิเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเรื่องความประพฤติ การวางตัวคล้ายๆกับ ตุ้งติ้งคล้ายๆกระเทย เป็นเหตุให้ น้องชายคนเล็กไม่พอใจน่าจะมาก่อเหตุใน คืนนั้นนี่คือคำให้การของลูกชายคนโตครับ
ดูจากรูปน้องชายน่าจะเป็นคนก่อเหตุประกอบกับคำให้การของพี่ชายถึงมูลเหตุจูงใจ คดีนี้น่าจะปิดลงอย่างง่ายดายเพราะคนร้ายยิงตัวตายหนีความผิดไปแล้ว
ก็แทบจะปราศจากข้อสงสัยในชั้นแรกคนก่อเหตุน่าจะคือ1ใน3ที่เราพบศพครับ
ตำรวจปล่อยให้ญาติเชื่อตามคำให้การของลูกชายคนโตค่ะแต่ประสบการณ์ของตำรวจกำลังบอกว่าคดีนี้มีการอำพรางและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จะเป็นกุญแจที่จะบอกได้ว่าคนร้ายคือคนเป็นหรือคนตายกันแน่
ดูสภาพศพของพ่อของแม่ก็ดี ซึ่งนอนตายเหมือนคนปกติ แม้กระทั่งห่มผ้า ทีวีที่เปิด แอร์ที่เปิด ก็เหมือนกับพ่อแม่หลับปกติ แล้วก็มี คนร้ายใช้ปืนยิง เราใช้ประสบการณ์ในการมองวิถีเข้าวิถีออกของกระสุนก็คือธรรมชาติเราจะรู้ว่าเข้าจะเล็กออกจะใหญ่ ก็เริ่มเป็นจุดผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมศพของคนตาย ปืนอยู่ทางด้านขวา แต่ว่ารอยวิถีกระสุนเนี่ย ทาง ด้านซ้ายมันเล็กแล้วขวามันใหญ่มันน่าจะเป็นเข้าซ้ายออกขวามากกว่า ซึ่งเป็นข้อพิรุธและประกอบกับท่าตายมือคนยิงถ้าออกจากด้านขวามือก็แรงกระเด็นของปืนก็น่าจะ ไปลักษณะนี้ แต่นี่ก็คือลักษณะนอนราบเรียบ ก็เป็นจุดพิรุธหลายๆอย่าง
วิถีกระสุนและสภาพศพคือพิรุธสำคัญ เวลาเกิดเหตุช่วงเวลาตี 3มีคนได้ยินเสียงปืน3นัดในเวลา4วินาที
แต่ได้ยินเสียงปืนเมื่อคืนตี 3
คือดิฉันไม่ได้ได้ยินเองบ้านเลขที่35ซึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะดิฉันบ้านก็อยู่ฝั่งโน้นทีนี้บ้านเนี่ยถ้าบ้านมุมโน้นอ่ะข้างหลังอาจจะได้ยินชัด
ครับ อืม
ถ้าฝั่งนี้จะไม่ค่อยได้ยิน
หน้าบ้านเขา ก็มองมาแล้วก็เห็นว่า ไม่มีเหตุอะไรในบ้าน แต่เขาได้ยินเสียงก็คือปังปังปังก็คือ4วินาทีเนี่ยก็แสดงว่าคนร้ายเนี่ยสามารถเข้าไปจ่อยิง 1 2 3 ได้ในระยะรวดเร็วมาก
สำหรับตำรวจแล้วเวลา4วินาทีของเสียงลั่นกระสุนกำลังบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนอนกันแน่
เหมือนกับคนร้ายคือคนใน แล้วก็คนเหยื่อที่ถูกสังหารเนี่ยน่าจะหลับสนิทหรือโดนยาสลบเพราะสามารถเข้าไปพิชิตเหยื่อซึ่งนอนห่างๆกันเนี่ยได้ภายใน4วินาที ผลการตรวจร่องรอยวิถีกระสุนจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ให้การยืนยันว่าศพทั้ง3ศพถูกยิงจากซ้ายไปขวา
ดังนั้นทำให้พิรุธของปืนที่ตกอยู่ที่มือขวาของน้องชาย มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะใช้มือขวายิงขมับซ้ายของตัวเอง เมื่อน้องชายคนเล็กไม่ใช่คนลั่นไก นั่นหมายถึงต้องมีบุคคลที่4อยู่ในบ้านหลังนี้ ตำรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อหาว่าคนร้ายคือใครกันแน่กล้องวงจรปิดในบ้านอาจบอกได้ เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบ้านซึ่งมีถึง8ตัวปรากฏว่ากล้องเกิดดับในวันเกิดเหตุแต่เมื่อย้อนภาพดูพบว่ารุ่งเช้าของวันเกิดเหตุกล้องได้บันทึกภาพลูกชายคนโตกำลังถูกแม่ตำหนิ
ดูจากวันที่8เนี่ยก็คือเวลาประมาณ6โมงกว่า ครอบครัวเนี่ยเขาจะตื่นขึ้นมาทั้งหมด รวมทั้งตัวน้องฟุกก็จะตื่นประมาณ 6:20 น. 6โมงเช้านะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะถูกมารดาเขาตำหนิคือเรื่องการตากผ้าไม่เป็นระเบียบก็โดนแม่เขาตำหนิแม่เขาว่าค่อนข้างรุนแรง หลังจากนั้นตัวน้องฟุกเนี่ยก็จะขึ้นมาที่ชั้น3ชั้น2ในห้องนอนก็ลักษณะกล้องวงจรปิดก็จะมีการสั่นไหวเราก็จึงทราบว่าหลังจากเขาเข้ามาเนี่ย 1-2 นาทีกล้องวงจรปิดก็จะดับไปแล้วก็ไม่มีการเปิดอีกเลย ทำให้เป็นข้อพิรุธอีกอย่างหนึ่งว่า 1 เขาเป็นคนดับเอง 2 คนที่โดนแม่ตำหนิก็คือตัวเขาเองไม่ใช่น้องชายเขา
หลักฐานนี้ทำให้เห็นความขัดแย้งในคำให้การของลูกชายคนโต ตำรวจเริ่มมีความมั่นใจเกือบ 100% ว่าคนร้ายไม่ใช่3ศพในห้องแน่นอน ซึ่งตัวละครในเรื่องนี้มีเพียงพ่อแม่น้องชายและลูกชายคนโต คดีกำลังพลิก คนที่น่าสงสารที่สุดกำลังจะกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าพ่อแม่และน้องชายตัวเองซึ่งตัวเขายังไม่รู้ว่าตำรวจรู้ทันแผนของเขาหมดแล้ว หนึ่งวันหลังเกิดเหตุตำรวจเริ่มแน่ใจแล้วว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมอำพรางตำรวจจึงวางกำลังจับกุมตัวลูกชายคนโตขณะที่กำลังไปรับศพพ่อแม่และน้องชาย ภาพที่เห็นสร้างความสะเทือนใจให้กับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ การที่เด็กหนุ่มอายุยังไม่ถึง 20 ปี ต้องมาเสียพ่อแม่และน้องชายไปพร้อมๆกัน เป็นเรื่องที่คนรอบข้างต่างรู้สึกสงสาร ญาติๆต่างเชื่อว่าเขาคงปวดร้าวหัวใจที่ต้องสูญเสียทุกคนไป
สั่งทีมสืบสวนไปเชิญตัวน้องฟุกมา ก็มานั่งสอบถาม มานั่งพูดคุยมากกว่า 5 ชั่วโมงเขาก็คุยในท่าทางปกติราบเรียบเหมือนไม่มีพิรุธเหมือนเดิม ก็เล่าลำดับเหตุการณ์ 1 2 3 4 5 ได้เหมือนเดิม แต่ว่าสีหน้าแววตาก็เริ่มมีความกังวล ประกอบกับสังเกตที่ เหงื่อก็เริ่มออกทั้งที่นั่ง ในห้องซึ่งมีสภาพอากาศไม่ร้อน
5 ชั่วโมงที่ถูกสอบ นายอัควัฒน์ยังปากแข็งจนกระทั่ง
เย็นวันนั้นเราพาเขาไปที่บ้านเพื่อไป ค้นหาร่องรอย พยานหลักฐาน หรือให้เขาไปเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาได้ยินเสียงปืนยังไงเพื่อเราก็จะได้ไปดูร่องรอยของคนร้ายครั้งหนึ่ง แล้วก็มีสื่อมวลชนตามไปจำนวนมากมันเป็นอะไรที่เราก็ยังทำงานไม่สามารถอยู่กับน้องเขาตามลำพัง เราก็จึงบอกน้องเขาว่างั้นก็ให้พาไปที่คอนโดในขณะที่นั่งรถไปเนี่ยเราก็จะเปิด ข้อเท็จจริงซึ่งเรารู้เขาก็จึงเปิดปากยอมรับสารภาพแล้วก็เล่าพฤติการรายละเอียดให้เราฟัง
ความจริงคลี่คลายฆาตกรตัวจริงปรากฏ นายอัควัฒน์ยอมรับสารภาพเป็นคนยิงพ่อแม่และน้องชายจริงๆ
ไอโฟนลงหน่อยครับ
คำให้การครั้งนี้สอดคล้องกับสภาพที่เกิดเหตุอย่างไม่ต้องสงสัย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าในขณะนั้นน้องนอนตะแคงมาข้างซ้าย พอเขาพูดว่าน้องนอนตะแคงมาข้างซ้ายโอเคก็ร่องรอยวิถีกระสุนก็คือเข้าจากซ้ายไปขวาก็ตรงหมดแล้วเขาก็เล่าให้การว่าหลังจากเขายิงน้องแล้วเนี่ย น้องก็ยังไม่ตายน้องก็ได้ผงกหงายหน้าขึ้นมา ก็ตรงตามที่เราเจอแล้วก็ตรงตามคราบเลือดหยดเลือด
และเมื่อถามถึงสาเหตุน่าจะมาจากความกดดันที่ครอบครัวเลี้ยงดูมาอย่างเข้มงวดเกินไป
ในมุมมองผมเชื่อนะครับที่เขาพูดว่าที่เขาพูดแล้วก็ใส่ความว่าน้องเขาเป็นคนทำในนั่นคือแรงบันดาลใจของเขาก็คือเรื่องการเรียนเรื่องการเก็บกด ที่เขาพูดทีแรกว่าน้องถูกบีบคั้นเป็นสาเหตุให้น้องต้องฆ่าแม่ผมเชื่อว่าโจทย์ตรงนั้นน่ะก็คือมาใส่ตัวเขาได้เลย เก็บกดแล้วก็สาเหตุในการกระทำครั้งนี้
ทุกการกระทำของคนร้ายย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้แม้ว่าคนร้ายจะฉลาดแค่ไหนก็ตามคดีนี้ปิดลงด้วยความเศร้าค่ะนายอัควัฒน์ถูกตำรวจแจ้ง2ข้อหาหนักคือฆ่าบุพการีและฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยศาลสั่งจำคุก 25 ปี